สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาอยู่กันในเกม กินยังไงให้อร่อยนะจ๊ะหรือว่าอันนี้ตั้งชื่อเองนะ แต่ชื่อที่จริงก็มีแหละเออแต่ กินกินลดน้ำหนักหรือว่าเพิ่มน้ำหนักอะตอนนี้นะคะเราก็ตารุยมาหลายหลานแล้วนะก็เลยไล่ชุดแบบนี้มานะคะเดี๋ยวเรานะคะก็จะใช้ชุดแบบออกกำลังกายออกกำลังกายเนาะ เออนี่ชุดนี้แล้วกันนะจ๊ะ โอเคค่ะไปเล่นกันอันนี้เขาบอกให้เราเอาน้ำหนักถึงร้อยโลนะคะสังเกตที่ข้างบนสุดนะคะที่เป็นรูปกยาอยู่ตรงนั้นนะ เออเอาให้ถึงร้อยโล คือถ้ากิน กินอ้วนแบบกินอ้วนเยอะไม่ได้นะคะถ้าไม่อย่างนั้นจะตายค่ะ อ้วนเยอะก็แบบ อ้วนเยอะก็ไม่ได้นะ เออเท่านี้เลยจ้ะร้อยโลเชื่อปะอันนี้ร้อยโลจะเชื่อไหม อ้าวไม่ถึงร้อยโลอีกเหรอโอ้โหเก้าสิบเก้าโล อันนี้คืองานนะคะแต่ก่อนนะคะมันมีชุดค่ะแล้วก็แบบตะลุยด่านมาเยอะเลยนะคะ โอ้โหเจ๊อ้วนเจ๊อ้วนคนนี้ <laughs> เอาประมาณกี่โลอ่ะเออเราดูก่อนนะ สังเกตอ่ะห้าสิบจัดไป ฉันจะไม่กินผักค่ะฉันจะออกกำลังกายไม่กิน เออกินสักหน่อยก็ได้อะ กินไอติมนิดนึงอ่ะ เออ โอ้โหออกกำลังกายอุ้ยผักอะคือผอมแห้งมากตอนนี้ อันนี้คือเป็นเจ๊แบบเอ๊ะ โอเคค่ะหุ่นแบบนี้พอดีงามนะจ๊ะมาดูกันค่ะว่าน้ำหนักจะกี่โลกัน โอเคค่ะใส่กลาง ถือว่าได้นะจ๊ะ แต่เงินพวกนี้นี่เอาไม่ได้เลยนะคะแค่มาตั้งโชว์เฉยๆเอาให้ถึงแปดสิบโลจัดไปจ้ะแปดสิบโลง่ายมากสำหรับเรา <coughs> นี่คือแปดสิบโลของฉันเหรอ เอิ่มทุกคนคะวันนี้นะคะก็จะมาให้ทุกคนดูนะอ้วนเยอะๆมันจะเป็นยังไงเห็นไหม ตายกลางอากาศอ้วนเยอะเป็นลมหอบ <coughs> คือเกลียดท่าเต้นนี้มาก <laughs> อ้วนมากเอาให้ถึงแปดสิบเออเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะว่าการผอมมากๆนี่มันจะเป็นยังไงอ่ะไป คือเราจะไม่กินอะไรนะคะเราจะกินแต่ผักค่ะ แฮมเบอร์เฮงแฮมเบอร์เกอร์อะไรเราก็อุ้ยโอ้โหเผลอถูกซะงั้น แน่อะกินผัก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 กินให้ผอมมากที่สุดที่เท่าที่จะผอมได้เออ กินผักโอ้โหอันนี้ผอมเกี่ยวกับไม้ จิ้มฟันอะเออ แขนเนี่ยคือแบบ ยี่สิบโลจ้ะ เออคือผอมมากก็ไม่ได้นะจ๊ะ หนัก คือเดินไม่ไหวโอ้โหเจ๊คนนี้ ผอมมากอะเหมือนไม้เสียบเสียบลูกชิ้นอะเออ ไม้จิ้มฟันอะเออ <coughs> <coughs> เอาให้ถึงประมาณสี่สิบโลได้เลยจ้า อย่าลืมนะคะว่าเรากินอ้วนเยอะเดี๋ยวจะตายนะคะ เออ เหมือนคนเราเหมือนชีวิตจริงนะคะ ไม่กระโดดข้ามคือ คือนางกระโดดไม่ได้ ไม่ไม่ ฉันจะไม่กินน้ำโค้กโอ้โห จะถึงเส้นชัยแล้ว อ่ะสี่สิบโล อึ๊บ โอเค มาดูกันค่ะว่าจะน้ำหนักเท่าไหร่กันนะคะ แต่ก็จะได้ยินเสียงรถรบกวนหน่อยนะ กิโลอะ ดื่มดูทุกคนดื่มดูดื่มดู ไม่รู้อะ คือกิโลอะ เออ เอาให้ถึงหกสิบโลจัดไป กิโลกันคะเนี่ย โอ้โหเลยหกสิบโล เคยเอาอ้วนที่สุดแล้วนะคะ เพราะถ้าเอาอ้วนที่สุดคือมันก็จะเดินมาไม่ไหวนะ อันนี้เขาให้เราลดน้ำหนักนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะเอาเป็นชุดนี้ก็แล้วกันนะคะ สวยดี เอิมเอิมเมื่อกี้นี้หุ่นเดียวสวยนะจ๊ะ อันนี้สวย แต่พอพอมาเจอได้จริงคือฉันเอิม นี่ฉันจะอ้วนไปไหนคะเนี่ย คนเจ๊คนนี้อ้วนมาก ไม่ใช่เจ๊สิจะเรียกเขาว่าเจ๊อีกจะไม่ไหวอ่ะ เออ ชื่ออะไรเนี่ยลืมละ ชื่อผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ ใครรู้ บอกหน่อยนะ โอ้ย โอ้โห โอ้แล้วก็ครับนี้ไว้ อ่ะ กินอ้วนนิดนึงค่ะ เพราะว่าต้องน้ำหนักหกสิบโล อันนี้คือหุ่นแบบนี้พอดีสวยนะ กิโลอ่ะ เกือบจะถึงหกสิบโล แต่ก็ได้อยู่นะ ประมาณเจ็ดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันจะเอามาตั้งโชว์เฉยๆนะคะ คือเราจะไม่ได้นะ เอ่ม เอาขนาดกลาง ว้าว เจ๋งดีนี่นะ อันฉันนะคะ ฉันไม่เคยลองอะไรแบบนี้เดินมาก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวครั้งนี้นะคะ ฉันจะเอาเป็นเอ่ม ชุดที่แบบฉันไม่เคยใส่มาก่อน อันนี้ฉันเคยใส่แล้วนะคะ อันนี้นี่มันยาวเกินไปค่ะ ฉันอากาศร้อน บิกินี่ฉันไม่ใส่ค่ะ ฉันจะใส่ชุดนี้ค่ะ แบบรัดติ้วนะจ๊ะ ก็เลยค่ะ ไปถึงห้าสิบจัดไปค่ะ คือแค่นี้ฉันก็อ้วนแล้วนะคะ เอาให้ถึงห้าสิบ โอ้ยห้าสิบสำหรับฉันง่ายมากเลยค่ะ อุ๊ย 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 ฉันจะกินให้มันถึงห้าสิบอ่า เท่านี้นะคะห้าสิบสำหรับฉันนะคะ กิโลก็ยังไม่รู้เลยนะคะอ่ะแปดสิบ เก้าสิบเลยเหรอคะเนี่ย โอ้โห ทำไมมันเยอะจังเลยคะ โอ้โห คือเจ๊คนนี้ดูเหมือนสนุกมากอะเออ เอาให้ถึงร้อยโลเออเหอร้อยโลนี่ไว้ใจใหม่ ไว้ใจได้เลยนะจ๊ะ เพราะว่า อืมครั้งนี้นะคะ เราจะเอาเป็นชุดนักเรียนคนนี้นะ น่ารักดีอ่ะ นักเรียนออกแนวเฮปันแซปันนะคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าเราแบบกินอ้วนตั้งแต่นี้ไปนะคือมันจะเดินไปไม่ถึงเว้ยทุกคน ก็อย่าพยายามอ้วนนะเออ อันนี้ก็อ้วนสำหรับนี้ไปก่อนนะคะ
อ่านะไม่
เดี๋ยวเรา
นี่เดี๋ยวนี้เอาได้ไหมเด้อ
เออเออ โอเคค่ะมาถึงแล้วนะคะ
เห็นเราหายมาตาย เอาเนี่ย
มาแล้วนะคะ ทุกคน
เอามาเอาหมอน
โอเคค่ะร้อยโลพอดี
ตัวนี้เอามา ขนมเลย
ร้อยโลแล้ว โอเคค่ะ ก็น้ำหนัก เอ่ม เท่าไหร่ก็ช่างนะจ๊ะ วันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับใครนะคะ ที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ใหม่ด้วยนะคะ
ตามมา
จะได้แบบ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเด้อ ไปได้ค่ะต่อเออ ด่าจากเจ๊คนอ้วน